ผ่าดวงเมือง ปีไฟสมขร ปีเสือหฤโหด ในปี 2565 ถือเป็นปีที่ข้าวยากหมากแพงมากที่สุด ดังนั้นนักการเมืองหรือรัฐบาลอย่าประมาท เพราะด้านเศรษฐกิจถือว่าแรง และจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทางการเมือง เข้าสู่ปี 2565 ท่ามกลางสารพัดปัญหาที่กำลังรุมเร้าประเทศ ตลอดทั้งปี 2564 และหลายเรื่องอาจจะลากยาวไปจนถึงปี 2565 หมอดูชื่อดัง ฉายา นอตตาดามุตเมืองไทย โหรโสรัจจะนวลยู เพื่อชำแหละดวงเมืองผ่าดวงประเทศในปี 2565 จะเป็นไปในทิศทางไหน โดยเปิดฉากว่าในปี 2565 ตรงกับปีขาน ซึ่งมีดาวสำคัญที่เคลื่อนย้ายอยู่หลายดวง โดยพยากรณ์ได้ว่าเป็นปีที่อาจจะดูค่อนข้างมีความวุ่นวาย มีความยุ่งยากที่จะเกิดขึ้นในประเทศหลายๆเรื่อง ทั้งเรื่องที่ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2564 ที่จะเพิ่มความเข้มข้นขึ้น โดยสถานการณ์ในประเทศยังอยู่ระหว่างร้อนรุ่ม และจะเป็นไฟสุมขอน รุนแรงขึ้นทุกที ซึ่งไม่มีอะไรแสดงหรือบ่งบอกว่า จะกู้แก้ปมยุ่งเหยิงในบ้านเมือง อันเกิดขึ้นมาโดยตลอดได้ และจะต้องเกิดต่อเนื่องกันไปหลายเดือนในปี 2565 ซึ่งหากพูดตามภาษาชาวบ้านก็บ่งบอกว่าเป็นปีที่กำลังดวงตก อาจจะมีการสูญเสียผู้หลักผู้ใหญ่ทางด้านการเมือง ร่วงหล่นไประนาว ถือว่าสยามประเทศเข้าสู่สภาวะวิขสัญญนี เพราะการที่พระดาวอังคารที่อยู่ในราศีพิจิก จะเล็งพระราหู และดาวพระเกตุที่สถิตอยู่ในราศีพฤษภ ตั้งแต่วันที่ 1-15 มกราคม 2565 โดยในช่วงนี้จะมีความร้อนแรง หรือมีข่าวที่ทำให้ตกอกตกใจได้ทั้งเรื่องของการเมือง เรื่องเกี่ยวกับโรคระบาด เพราะดาวอังคารเป็นดาวที่แสดงถึงพลังอำนาจโดยแท้ ทำให้เกิดความขัดแย้งกันภายในประเทศ ความคิดแตกแยกเป็นหลายกลุ่ม นอกจากนั้นเมื่อดาวมฤตยูซึ่งเป็นดาวปฏิวัติ ปฏิรูป การเปลี่ยนแปลง การแสวงหาสิ่งแปลกใหม่ ย้ายออกจากราศีเมษในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 โดยอิทธิพลของดาวมฤตยู อาจทำให้เกิดการปฏิรูปเปลี่ยนแปลง หรือมีโอกาสเป็นไปได้มากกว่านั้น ขณะเดียวกันดาวพระเสาร์โคจรตั้งฉากกับลัคนาของประเทศมาตั้งแต่ปี 2564 และยังอยู่ในราศีมังกรตลอดทั้งปี 2565 และต่อเนื่องไปจนถึงปี 2566 ทำให้ในปี 2565 นี้ เราแค่เพียงพยายามประคองตนให้พ้นอะไรต่างๆไป ทั้งโรคระบาดที่ร้ายแรงกว่าโควิด -19 หลายเท่า อาจมีคนล้มป่วยและสูญเสีย รวมไปถึงภัยแล้ง ภัยน้ำท่วมใหญ่ ภัยหนาว และแผ่นดินไหวถือเป็นปีที่สุดหฤโหด ค่อนข้างหนักในทศวรรษ สถานการณ์รัฐบาลในปี 2565 นี้ จะเป็นไปในทิศทางใด การที่ดาวมฤตยูย้ายออกจากราศีเมษในวันที่ 7 กรกฎาคม 2565 น่าจะส่งผลกับการเมืองโดยตรง เพราะดาวมฤตยูย้ายเข้าไปอยู่ในราศีพฤษภ ถือว่าไปอยู่ในภพที่สองของบ้านเมือง ซึ่งจะเกี่ยวกับเรื่องของทางการเงินด้านเศรษฐกิจ รวมไปถึงวงจรการเมืองด้วย ทำให้ในปี 2565 จะเป็นปีที่หนักที่สุดในรอบหลายปี เป็นปัญหาระดับประเทศ เราจะมีหนี้สินมีโอกาสที่จะต้องมีองค์กรจากต่างประเทศ เช่นกองทุนการเงินระหว่างประเทศ IMF เข้ามา ซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นด้านเศรษฐกิจจะส่งผลกระทบเข้าไปในด้านการเมืองและการบริหารบ้านเมืองค่อนข้างสับสน เกิดความขัดแย้งที่หาข้อยุติลำบาก จนนำไปสู่อะไรสักเรื่องที่ตกลงกันไม่ได้ จนกระทั่งกลางปี 2565 จะเป็นช่วงที่แตกหัก ดังนั้นถ้ามีอะไร ก็ให้พยายามพูดคุยกัน แต่ก็อาจจะไม่ยอมกัน กลายเป็นการหันหลังคุยกัน ซึ่งหากเป็นอย่างนั้นก็จะน่าเป็นห่วง และจะส่งผลกระทบต่อเนื่องไปหลายปี กว่าจะสงบกว่าจะแก้ไขได้ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงบางอย่างก่อนกลางปี 2565 เพราะเป็นผลมาจากปี 2564 ทั้งเรื่องของโรคระบาดเศรษฐกิจความขัดแย้งทางการเมือง หรือมีอะไรที่ยังตกลงไม่ได้ ซึ่งอาจจะทำให้เกิดอะไรขึ้นก่อนช่วงเดือนกรกฎาคม ดังนั้นเมื่อรู้อย่างนี้ก่อนแล้วต้องพยายามหันหน้าเข้าหากัน หากไม่หันหน้าเข้าหากัน อาจจะทำให้เกิดเหตุที่เราไม่อยากให้เกิด หรือเหตุที่คาดไม่ถึง เรื่องการเมืองอาจจะร้อนระอุขึ้นมาได้ เพราะอาจจะเกิดปัญหาเศรษฐกิจที่ทำให้คนเดือดร้อนจำนวนมาก ด้านการลงทุนต่างๆจะลดลง ซึ่งทางรัฐบาลจะต้องสอดส่องดูแลให้มากขึ้น ให้การช่วยเหลือด้านสังคม ด้านเศรษฐกิจ และด้านความยากจน เพราะในปี 2565 จะถือเป็นปีที่ข้าวยากหมากแพงมากที่สุด ดังนั้นนักการเมืองหรือรัฐบาลอย่าประมาท เพราะด้านเศรษฐกิจถือว่าแรง และจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้เกิดการเคลื่อนไหวทางการเมือง โดยรัฐบาลควรจะมีเมตตา ควรช่วยเหลือประชาชนให้มาก ถ้ามีเมตตา ทุกอย่างก็จะดีขึ้น ถ้าเรารู้ว่าดวงเมืองเป็นอย่างนี้ ให้หันหน้ามาคุยกัน โดยเฉพาะรัฐบาลให้มีเมตตา รับฟังทุกฝ่ายที่เขาเดือดร้อน ให้รับฟังแล้วช่วยเหลือจริงๆ ไม่ควรจะละเลยไป ถ้าละเลยไปก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่ได้ รัฐบาลควรดูแลประชาชนให้เหมือนเป็นลูกเป็นหลาน แต่ถ้ายังยึดตัวเองเป็นใหญ่ หรือทุกฝ่ายยึดตัวเองเป็นใหญ่ ถ้าเรายังไม่ปรองดอง ไม่รักใคร่กัน หรือไม่ช่วยเหลือกัน อย่างนี้อาจจะเกิดผลตามดวงดาวบอกได้ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้ไขตั้งแต่แรก คือถ้ารู้ดวงดาวแล้วไม่แก้ไข มันก็จะหนักไป เราพยายาม เราอย่าไปทะเลาะกัน ทะเลาะกันก็ไม่มีประโยชน์อะไร ยิ่งทะเลาะกันก็ไม่มีใครชนะ มีแต่แพ้ เพราะฉะนั้นก็ควรหันมาคุยกันโดยเฉพาะตัวรัฐบาลและตัวผู้นำเอง ถ้าบ้านเมืองผ่านจุดนี้ไป ยังจะมีปัญหาความขัดแย้งกันอยู่หรือไม่ คิดว่าน่าจะเป็นไปได้ตรงที่ว่า พอมีการเคลื่อนไหวอะไร เปลี่ยนแปลงอะไร สักพักกลายเป็นดี ทุกคนเริ่มปรับตัวกันได้ทั้งทุกฝ่าย แล้วก็เริ่มมาสามัคคี เริ่มสร้างประเทศขึ้นมาใหม่ เพราะประเทศเราถ้าเกิดอะไรก็จะบอบช้ำค่อนข้างมาก จะทำให้เราเปลี่ยนไปเยอะกระทั่งในปี 2566 บ้านเมืองเราจะเริ่มรุ่งเรืองสดใส ด้านเศรษฐกิจก็จะค่อยๆฟื้นขึ้นมา แม้ตอนนั้นโควิดยังอยู่ แต่หากทุกคนจะช่วยๆกัน หลายฝ่ายช่วยกันร่วมมือกัน อันนี้ก็จะพัฒนาบ้านเมืองไปค่อนข้างดี แล้วก็รุ่งเรืองขึ้นมา และในปี 2567 เราจะรุ่งเรืองที่สุด จะเป็นช่วงที่เราจะกลับมาสดใสอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนั้นในเรื่องของต่างประเทศ ตั้งแต่ปี 2565 เราจะมีโอกาสเกิดความขัดแย้ง เราควรพยายามวางตัวเป็นกลางในทุกเรื่องที่เกิดขึ้น เพราะในปี 2565 ทั่วโลกอาจจะมีความขัดแย้ง รวมทั้งประเทศมหาอำนาจ ประเทศแถบตะวันออกกลาง หรือประเทศใกล้ตัวเรา อันนี้เราไม่ควรเข้าไปเกี่ยวข้อง ควรวางตัวเป็นกลาง เราก็จะผ่านพ้นไปได้ ท้ายที่สุด นอตตาดามุสเมืองไทยให้ข้อคิดว่า ขอให้ทุกคนอย่าเพิ่งตกใจ เพราะคำพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ทำทฤษฎีในหลักโหราศาสตร์ ซึ่งสิ่งที่พยากรณ์ไปอาจจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ แต่ให้เป็นแนวทาง หรือชี้ทางเราบางเรื่อง ขอให้ยึดมั่นในการกระทำความดี ระมัดระวังบางสิ่งที่เปลี่ยนไป ช่วยเหลือคน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เท่านี้ที่ทำได้ ทำบุญ สวดมนต์ ภาวนา และขอให้ทุกคนสามัคคีกัน ซึ่งจะช่วยให้ผ่านพ้นทุกวิกฤตได้